สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านค่ะ เจอกันอีกแล้วเนาะค่ะกับทางช่องราวรรณ์ k ค่ะ คลิปนี้แอดก็มีแนวทางหวยลาวหวยฮานอยของอาจารย์นอตตีของเจฟองเบียร์ของอาจารย์แมงปอมาฝากพ่อแม่พี่น้องค่ะ ในงวดประจำวันที่สิบสองตุลาสองห้าหกสามค่ะพี่น้อง มาเบิ่งของเจฟองเบียร์กันก่อนค่ะ ลาวพัฒนาฟันที่เก้าค่ะ สิบสองทับสิบทับหกสาม วิ่งลูดศูนย์เก้าฟันที่เก้า ตัวเจาะกับมีศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่ง ศูนย์สอง เก้าสอง ศูนย์เจ็ด เก้าแปด ฟันขาด ศูนย์เก้า เก้าหนึ่ง ศูนย์แปด เก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์เจ๊ฟองเบียร์ค่ะ อันนี้คือลาวพัฒนาของเจฟองเบียร์ค่ะ ไปเบิ่งฮานอยกันต่อเลยเนาะค่ะของเจฟองเบียร์ค่ะ ฮานอยปกติ สิบสอง หนึ่งศูนย์หกสาม วิ่งลูดสอง สาม ฟันที่สองค่ะ ตัวเจาะกับมี สองศูนย์ สามศูนย์ สองสี่ สามสี่ สองเจ็ด สามแปด ฟันขาดที่ สองห้า สองหก สามห้า สองมาล้านเปอร์เซ็นต์เจ๊ฟองเบียร์ค่ะ อันนี้คือฮานอยปกติของเจ๊ฟองเบียร์ค่ะพี่น้อง ฮานอย วี ไอ พี สิบสอง หนึ่งศูนย์หกสาม วิ่งลูดศูนย์เก้าฟันที่เก้าตัวเจาะกับมี ศูนย์สาม เก้าสาม ศูนย์ห้า เก้าห้า ศูนย์หก เก้าหก ฟันขาดที่ เก้าสอง ศูนย์แปด เก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์เจ๊ฟองเบียร์รวยๆค่ะ อันนี้คือฮานอย วี ไอ พี ของเจ๊ฟองเบียร์ค่ะพี่น้อง ของอาจารย์นอตตีเพิ่นจะร่วมกันทุกน้อยเลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง แอดเขียนเอาเด้อค่ะ แต่ว่าเป็นของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะว่าแอดเองก็อยู่ที่กลุ่ม วี ไอ พี นำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าบางมือเพิ่นเอามาค่ะแอดก็เลยลงบ่ทันแหมค่ะพี่น้อง นอยเก้าเม็ดเดียว เก้าหก หกเก้า เก้าหก เก้าศูนย์ หกศูนย์ เก้าสี่ เก้าหก เก้าสอง แล้วก็มีชุดสามตัว เก้าหกศูนย์ เก้าหกสี่ เก้าหกห้า อาจารย์นอตตี้ค่ะ อันนี้ของอาจารย์นอตตี้ค่ะพี่น้อง ต่อไปไปเบิ่งตัวตัวเลขอีกชุดของ อาจารย์แมงปอเนาะค่ะพี่น้อง ของอาจารย์แมงปอนี่ก็แม่นอยู่ค่ะพี่น้อง ฮานอยบวก วี ไอ พี สิบสอง หนึ่งศูนย์หกสาม เด่นเจ็ดเด่นแปด ตัวเจาะกันมี เจ็ดสี่ แปดสี่ หกเจ็ด หกแปด แปดสี่ แปดห้า หนึ่งเจ็ด เก้าเจ็ด แล้วก็มีชุดสามตัว สามหนึ่งเจ็ด สี่หกเจ็ด เจ็ดแปดสี่ สามเจ็ดสี่ เก้าหกเจ็ด อาจารย์แมงปอค่ะ อันนี้คือฮานอยบวก วี ไอ พี ของอาจารย์แมงปอไปเบิ่งหวยลาวกันต่อเลยค่ะ หวยลาวของอาจารย์แมงปอเนาะค่ะ คำมากก็อ่านผิดอ่านถือพี่น้องย่านบ่ท่านพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะได้มาคำลาว สิบสอง หนึ่งศูนย์หกสาม เด่นเจ็ด สี่ ห้า สาม แปด ตัวเจาะก็มี เจ็ดสี่ เจ็ดสาม สี่สาม เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดสี่หก แปดหกเจ็ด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 สี่ เจ็ดแปดสี่ห้าเจ็ดสี่เจ็ดสี่สามสี่เจ็ดหก อาจารย์แมงปอค่ะ อันนี้ก็คือตัวเลขทั้งหมดเนาะค่ะ ของอาจารย์นอตตี้ของอาจารย์แมงปอ แล้วก็ของ เจ๊ฟองเบียร์ค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทั้งสามอาจารย์เนาะค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะ โชคดีทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ